ข้อ สิบ which of the following is a factor of จุดจุดจุดนะครับ ข้อไหนที่เป็นหนึ่งใน factor ของตัวนี้นะฮะ มีกำลังสองอีกแล้ว มีกำลังมี a กำลังสองมี a กำลังหนึ่งแล้วก็มี a กำลังศูนย์อันนี้เป็น quadratic อีกแล้วนะฮะ quadratic quadratic ถ้า quadratic นี่ navigator อ่ะลบหกนะครับ ก็แยก factor ตามปกติแยกได้ไหมอ่ะ คือปกติเนี่ย ถ้าเกิดข้างหน้า a กำลังสองหรือหน้า a กำลังสองเป็นเป็นหนึ่งเราก็แยกได้ใช่ไหมพอเป็นตัวเลขแบบนี้น้องๆส่วนใหญ่จะแยกไม่ค่อยเป็นนะครับ จริงๆก็สามารถแยกได้เหมือนกันนะ อ่ามีอยู่สองวิธี วิธีที่พี่ ใช้มาตั้งแต่ม สอง นะฮะก็คือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ นี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับ อ่าแต่ว่าจริงๆ วิธีนี้อาจจะงงหน่อยนะ เพราะว่าพี่อ่ะ คือเรียน คือสมัยมัธยมเนี่ยเรียนด้วยตัวเองแล้วก็ได้คะแนนเลขห่วยแตกมากๆอ่าพูดตรงๆแล้วอย่าเรียกว่าห่วยแตกเลยกูตกอะครับ คือพี่ตกคณิตศาสตร์มาตลอดนะครับ ตอนตอนมมต้นเนี่ยก็ แบบเพิ่งมาเรียนรู้เองตอน ตอนอยู่ระดับมัธยมที่แบบให้ให้ตัวเองเก่งขึ้นฝึกเองนะฮะก็ ก็เลยคิดวิธีของตัวเองขึ้นมา คือแต่จริงๆมันก็คือเป็นวิธีการที่เขาใช้กันทั่วโลกเนี่ยแหละนะ แต่ว่าบังเอิญพี่คิดแบบของพี่แบบนี้ก็จะลองเอาไปใช้ดูก็ได้เดี๋ยวพี่จะสอนสอนดูนะฮะ อย่างลบหกเนี้ยก็แยกเป็นอะไร อะไรคูณกันได้ลบหกบ้างก็อาจจะเป็นลบสามกับสองถูกไหมหรือนอกจะเป็นลบสองกับสามหรือจะเป็นลบหกกับหนึ่งก็ได้นะ คือในทางคณิตศาสตร์วิธีนี้เราเรียกว่า trial and error นะครับ ก็คือลองผิดลองถูกนั่นแหละ ลองไปก่อนนะฮะอ่าลบหกตัวนี้ก็แยกเป็นสองกับลบสามก็ได้นะครับอ้าวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยังไง ยิ้มน้อยคุยคูณกันได้เป็นสี่ ยิ้มใหญ่คูณกันสามลบสามได้เป็นเก้าถูกไหมครับ สี่กับเก้าบวกกันได้ สิบสามถูกปะ ทันไหมสองคูณสองได้สี่ นะ สองคูณสองได้สี่ลบสามคูณลบสามได้เก้านะครับสาม สาม เก้าใช่ไหมครับบวกกันได้สิบสามซึ่งสิบสามมันตรงกับตรงนี้ ทันไหม สิบสามตัวนี้นะครับกับสิบสามตัวนี้เป็นตัวเดียวกันแสดงว่าเราแยก factor ได้ถูกต้อง และวิธีการเอาไปเขียนนะครับก็คือเราจะเอาตัวนี้กับตัวนี้ ไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็เอาตัวนี้ กับตัวนี้มาอยู่ด้วยกัน นะครับก็จะได้เป็น ลบสาม จากตัวนี้นะฮะ x อ๋อไม่ใช่ x ดิ มันเป็น a อย่าไปเขียนผิดนะเว้ย a นะครับบวกกับสองตัวนี้ นะเห็นไหมพี่ไม่อยากเขียนลูกศรนะเดี๋ยวงง ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับส่วนวงเล็บหลังก็เป็น สอง เอ นะครับ ลบสามลักษณะแบบนี้สองตัวนี้เราเรียกว่าเป็น factor of คนนี้นะครับ เป็น factor of เป็นตัวประกอบอะครับ factor ก็คือเป็นตัวประกอบ นะทีนี้ตัวไหนที่มีคำตอบบ้างเราก็ตอบข้อนั้นข้อไหนเนี่ย อ่ะดูนะฮะมีคำตอบไหมครับไม่มีคำตอบใช่ไหมฮะแต่จริงๆมีคำตอบที่ดูคล้ายๆไปหมดเลยนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นิดนึงอ่าดูตัวนี้ อ่ากับตัวนี้คล้ายกันไหม ต่างกันที่เครื่องหมายใช่ไหมครับเปลี่ยนแค่ลบสองบวกสามก็วิธีตรงนี้ก็คือเดี๋ยวพี่จะ ดึงเครื่องหมายลบออกนะครับดึงเครื่องหมายลบออกไปก็จะได้เป็นเอาเอาเดี๋ยวพี่ ตรงนี้อาจจะงงๆหน่อยนะ เดี๋ยวขอเขียนอย่างนี้ก่อน อ่ะเขียนนี้ก่อนพี่ดึงเครื่องหมายลบออกไปนะครับจะได้เป็นลบของลบ สอง เอ บวกสามทันไหมครับ เพราะว่าเราดึงเครื่องหมายลบข้างในก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายถูกไหมฮะ เนี่ยก็ได้แล้วนะครับตัวนี้ก็ไปถือว่าเป็น factor เหมือนกันนะครับเครื่องหมายลบตัวนี้เราก็จะไปคูณกับคนนี้ก็ได้นะครับก็จะได้เป็นลบ สอง เอ บวกสามกับ สาม เอ ลบสองนะฮะก็สามารถทำอย่างนี้ได้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น factor เหมือนกันก็ตอบข้อ E นะครับ อ่าพี่สอนวิธีแยก factor อีกวิธีหนึ่งที่อ่าปกติแล้วเขาจะใช้กันนะครับ อ่า บวก สิบสาม เอ ลบหกเออปกติเขาใช้วิธีอะไรกันทำเหมือนกันนั่นแหละอะไรคูณกันได้ลบหก ลบสามกับสอง อ่าอะไรคูณกันได้ลบหกตัวนี้ ก็อะไร ลบอ่าอะไรไปสองกับลบสามอ่ะพี่ใช้ตัวเลขเดิมนะครับ เสร็จแล้ววิธีการก็คืออ่าให้น้องคูณกันตรงๆเลยนะฮะได้ลบหกกับลบหกปรากฏว่า บวกกันได้ลบสิบสองมันไม่เหมือนตัวนี้นะฮะ ถ้ามันไม่เหมือนเราลองใหม่สมมติพี่ลองสลับตัวเลขดูนะครับ ลองสลับเป็น ลบสามกับสองเอาคูณกันใหม่ครับ คูณกันได้เป็นเก้าคูณกันได้เป็นสี่บวกกันได้ สิบสามถูกไหมครับก็เหมือนกับตัวนี้แสดงว่าเราใช้คู่นี้ได้จับคู่ยังไงจับคู่เฉียง นะครับเป็นลบ สาม เอ บวกสองกับ สอง เอ ลบสามแบบนี้ทำได้เหมือนกันนะครับก็จำได้นะลองไปทำดูนะครับน้องสามารถลองสุ่มตัวเลขแล้วฝึกทำก็ได้นะฮะวิธีสุ่มตัวเลขที่พี่ ทำตอนเด็กๆที่พี่บอกว่าเอ่อจากที่ตกเลขมาแล้วฝึกแยก factor เองทำยังไงนะฮะพี่ก็ใช้วิธีการ คิดเลขขึ้นมาเองอย่างนี้สมมุติเป็น สอง เอ็กซ์ บวกสี่กับ x ลบห้าอ่ะอย่างเงี้ยแล้วน้องก็ ฟลอยปกติก่อนได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง อันนี้ได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ลบสิบเป็น สี่ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สี่ลบสิบเหลือลบหกถูกไหมฮะ แล้วก็ลบยี่สิบเนี่ยแล้วน้องก็จดตัวนี้เอาไว้ก่อน จดเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำเนี่ยสุ่มทำใหม่หลายๆข้อ แล้วน้องก็เขียนตัวเลขเอาไว้ พอเขียนเสร็จปุ๊บ แล้วน้องก็ค่อยมาแยกแบบก็ไปหากระดาษมาอีกแผ่นหนึ่งแล้วน้องก็เอาตัวเลขตัวนี้ใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้วก็ลองแยก factor นะครับ แล้วดูว่าได้ได้กับที่เราทำตอนแรกหรือเปล่า พี่ทำแบบนี้นะฮะทุกวันทุกวันทุกวันก็เลยแยก factor เองเป็นนะครับ โดยที่ไม่ได้เรียนด้วยนะอันนั้น แต่ไม่ไม่ใช่เพราะว่าพี่เก่งนะครับ เพราะว่าพี่พยายาม figure out ด้วยด้วยตัวเอง หาวิธีที่ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้อง ไปเรียนพิเศษ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ค่อนข้างยุคพี่เนี่ยค่อนข้างหาที่เรียนพิเศษยากนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะฮะ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ในการแยก factor ซึ่งใช้ยัน fun math เลยนะ ใช้เยอะนะครับ โอเค เจอกันข้อต่อไปครับ